แล้วก็กลับมาอยู่กันต่อในเบรกที่ 3 ของ TV Gang นะคะ อย่างที่สัญญากันไว้ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยนะคะกับนักแสดงนำนะคะจากละครเวที The Musical นะคะ ซึ่งกำลังจะได้เปิดโอกาสให้ชมกันเนี่ยสัปดาห์หน้าแล้วด้วยนะคะ กับภาพยนตร์ที่เราเคยดูกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เรื่อง Dreamgirls นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะขอต้อนรับนะแขกรับเชิญของเราทั้ง 3 คนเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
นี่เลยตั้งแต่สาวสวยของเราสวัสัดีค่ะ
บ อ่า
เอาไง ให้เขาแนะนำตัวเองกันดีกว่านะคะ
ให้แนะนำตัวดีกว่า เป็นใครยังไงบ้างครับเชิญเลย
สวัสดีค่ะพิจิกาค่ะ
สวัสดีครับต้น af8 ครับ
นะ
สวัสดีครับคริสนะครับ
โอเค คือต้องบอกว่าทั้ง
นี่แหละ
3 คนนี่ได้รับบทใน Dreamgirls ต้องบอกว่าแต่ มันเป็นละครเวทีที่แบบว่าเป็น musical ในบรอดเวย์ด้วย
ใช
และถูกสร้างเป็นหนังด้วย
่
แล้วก็ได้รับความนิยมมากทั้งในเรื่องของตัวหนังตัวเรื่องแล้วก็เพลงอีก อืม
คือจริงๆละครภาพยนตร์นี่มีมาประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
ภาพยนตร์ประมาณตั้งแต่ปี 2006 ค่ะ
ใช่ใช่
2006 แต่รู้สึกว่าหลายๆคนยังจำภาพยังจำเพลงได้อยู่
อ่
ใช่
แนะนำกันก่อนดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นอะไร
าใครเล่นเป็นยังไงบ้าง ครับ
ค่ะก็
เอาตั้งแต่พิจิกาก่อน
รับบทเป็นดีน่าโจนส์นะคะ เป็นสมาชิกของวง The Dream เป็นนักร้องนำของ The Dream
ก็คือในเรื่องในภาพยนตร์ที่เราเคยดูก็คือ Beyoncé
ใช่ แต่
ใช่ไหมคะ
โอ้โห
อย่าเอาไปเทียบกับเขานะคะ
โหสบาย
ขอร้อง
อ๋อ
มากสบายมาก
สวยกว่า บิยอนเซ่ใช่ไหมครับ
โอ้ เดี๋ยวฉันจ่ายให้1,000เลยนะ
จะได้ เพื่อนๆที่ดูอยู่จะได้ง่ายว่าใครเล่นเป็นอะไรในภาพยนตร์นะจะได้ง่ายๆอ่ะต้นละ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ต่อไปต้น
ครับ
ต้นนะครับก็รับบทเป็น CC White ครับก็คือจะเป็นน้องชายของ Effie White ก็คือหนึ่งในสมาชิกวง The Dreams
อืม
ใช่เราก็จะเป็นคนแต่งเพลงเป็นคนเขียนเพลงทั้งหมดใช่
แต่งเพลงทั้งหมดของในเรื่องค่ะ
แต่จำได้ว่าตอนที่ในเรื่องเนี่ยซีซีเนี่ยจะเป็นคนผิวดำ
อืม
ใช่
อ่า
ใช่ไหมเพราะว่าคือใน
นี่ก็ดำอยู่นะพี่
เรื่อง อย่างนี้ไม่ถือว่าดำ
จริงๆแล้วเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเพราะว่าผิว
จริงๆ cast นี้เลือกตามสีผิวครับสังเกตได้นักแสดงทุกคนจะ ผิวสีนี้หมด
อันนี้เรื่องจริงหรือว่า
อาจจะยกเว้นพี่ฝ้ายนิดนึงเพราะ
ไฟขาว
อาจจะมีบ้างครับ
จะขาว
อ่าพี่คริส
ไม่จะถามว่าคือเพราะว่าในเรื่องเนี่ยคือเหมือนกับว่าพี่เราในเรื่องเนี่ยก็คือไม่ใช่คนผิวดำเหมือนกันซึ่งในเรื่องนี้คือเป็นน้องเป็นใครคือพี่สาวของเรา
อ่า
ก็คือพี่ปานธนพรนั่นเอง
พี่ปานธนพ
ใช่
ร
ครับ
อ่ะ
สุดท้ายค่ะพี่คริส
มาที่พี่คริสบ้างครับ
ของผมนะครับผมเล่นเป็นตัวจิมมี่อะครับจิมมี่เจมส์ทันเดอร์เออร์ลี่ครับเป็นแบบว่าเป็นนักร้องยิ่งใหญ่มากดังมากครับ
ครับ
นักร้องโซล
อ
ร้องโซลใช่คืรับใช่ครับ
ม
ค่ะ
อ่า
นี่ก็คือหลักๆ
ครับ
แต่ว่านอกเหนือจากนี้ยังมีใครอีกที่ว่าเป็นหนึ่งในนักเป็นในของกลุ่มนักแสดงนำที่ไม่ได้มา
ที่วันนี้ไม่ได้มาที่วันนี้ไม่ได้มา
มีพี่ปานธนพรนะคะ
ใช
อย่างที่บ่อกไป
มีน้องปุยฝ้าย AF4
ค่ะ
ครับ
มีกริด AF6 พี่น็อตวรฤทธิ์นะ
พี่น้องรอริส
อือหือ
คะ
ใช่
เยอะแยะ
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยนะ
มากมาย
พูดถึงเรื่องเสียงก็ต้องแบบว่าเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับ แค่นี้ก็อยากดูแล้ว